โอ้ยมื้อนี้วันที่12สิงหาวันแม่ว่าซั่น วันแม่12สิงหา หลานชายอะน่ะ ไอ้แทน คือบ่ถ่ายรีวิวอั่นร้านมาให้เบิ่งแหน่พะนะบัดนี้ตอนเดี๋ยวนี้เวลาเท่าไหร่ล่ะลูก
2 โมง
บ่าย 2บ่าย 2 โมงแล้วบัดนี้แน่ๆมาเข้ากล้องแม่สิพากให้ ยายเลยสิถ่ายไปให้หลานรีวิวเบิ่งกันพุ่นน่ะพุ่นน่ะสมศรีของยายน่ะ สมศรีไฮที่สมศรีลูก ศรีเอ้ย ไฮที่ลูก ทำดีๆสมศรีทำสวยๆลูก <laughs> สมศรีเป็นอันเจ้าของร้านเขาเอิ้นอีหยังก็ นี่ อันล่ะบัดนี้อัน ไอ้สิถ่ายรีวิวไอ้แทนอยากเบิ่ง ไอ้แทนมันบ่เบิ่งจักเที่ยบ่มันอยากให้ยายเอาลง YouTube พะนะว่า เบิ่งดุยมื้อนี้บ่าวเสิร์ฟน้อย บ่าวเสิร์ฟน้อยกับบ่าวเสิร์ฟใหญ่บัดนี้อันพ่อครัวสิไปถ่ายให้เบิ่ง ถ่ายให้ไอ้แทนเบิ่งกัน ใส่บ่าวเสิร์ฟผู้หนึ่ง ใส่ละอ้ายนั่นอ้ายนั่นไปใส่หำ
เข้าห้องน้ำ
เอา <laughs> เข้าห้องน้ำว่าซั่นบ่าวเสิร์ฟ ไปบ่ได้ย่างไปเอามาเว้าในอันนี้เฮ้ย
อืม
ฮะ พุ่นเขาน่าอาย เขาน่าอายเบิ่งได้อัน นั้นคนกุบโอ้กุกว่างลูกค้าบ่มีกุกก็เลยไปเล่นเกมต่อ กุกผู้นั้นเบิ่ง นี่ล่ะ ไอ้แทนเอ้ยนี่ล่ะร้านเจ้าพระยาไทยคูซี่เพิ่นน่ะ มื้อนี้หั่น รถบ่ทันได้อันนั้นปานใดยังว่า บ่ายนั้นแล้วได้ 3-4 โต๊ะบ่ ได้ 3-4 โต๊ะบ่ทันได้ บักหล่ายายอยากมานำพี่พอเพียงพะนะ ว่า อยากมีนำพี่พอเพียงคันว่างเขาก็เล่นเกมนี่ล่ะนี่เขาบ่ได้เฮ็ดหยังบัดนี้อันนี้เจ้าของร้านอีนางแหม่ม ไปมาลุกคุกคุ้นอยู่พุ่นสิเฮ็ดอัน สิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ นี่ซุมวัยรุ่นเขาก็ เล่นแล้วบัดนี้บ่รู้จักหยังดอกจักหน่อยเนาะก็เล่นไปตามประสา นั่นนี่ก็เปิดโทรทัศน์ไว้ เปิดโทรทัศน์ไว้เอ้าบ่าวเสิร์ฟผู้นั้นไปไส ว่าสิถ่าย อันไปเข้าห้องน้ำพะนะว่า นั่นล่ะ บ่าวเสิร์ฟ ไอ้แทนได้มาอยู่กับพี่บุ๋ม ผัดเฮ็ดจั่งใดสิได้มาไอ้แทน แทนตุ้ย ไอ้แทนตุ้ยอีพ่อว่าไอ้แทนตุ้ยมาติ ให้อีนิวน้องนิวอยู่กับอีนั่นติบุ้ย <laughs> ให้อีน้องนิวอยู่กับอีแม่ติ ว่า แฟนตุ้ยได้มาให้ยายแด่ อยู่ดีมีแฮงจั่งใดสิได้มาหั้นนี่ ทำโครงการหยังผู้ชาย คันมาแล้วก็ เอาใบยากเลยล่ะผู้ชายก็ได้ บ่คือผู้หญิง นี่พระขาวเอามาตั้งแต่ประเทศ เป็นบูชาเอานำวัดศรีลังกาหรือวัดหยังอีนางไปบูชาเอา100 200 ดอลบ่ได้บูชานำเพิ่นมา หลวงปู่ขาวเฮาอันนี้ แผนกเครื่องดื่ม น้ำแข็ง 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 น้ำไททีว่าซั่นเขาว่า น้ำ กาแฟหยังบุเขาเอิ้นอิหยังคือจั่งโอเลี้ยงนี่ล่ะมัน กับไททีหยังล่ะ ขายนะ ยังว่า น่ะ ขายซุมหนึ่งก็อยู่ทางนี้ โอ้ยสิไปถ่ายไอ้ไข่ก่อน ไอ้ไข่หลานก็เพิ่งเฮ็ด ไอ้ไข่น่ะเชิญมาอยู่อั่นร้านเฮาแล้ว ไอ้ไข่ ถ่ายให้เบิ่งดู อยู่ประมาณนี้นี่ คันบ่มี ลูกค้าเข้านี่ผู้นี้เป็นผู้ผัด ก็มาเล่นอยู่ตามจั่งซี้ล่ะ ก็มาเล่นอยู่ตามจั่งซี้ โอ้ยว่าสิถ่ายเอาบ่าวเสิร์ฟว่าซั้นบ่าวเสิร์ฟเข้าห้องน้ำ <laughs> บ่าวเสิร์ฟคาราบาว ผมบ่หวีตุสุตุสูมา ยามมื้อเช้า ผมก็บ่มัด ผมก็บ่มัด มามัดเอาอยู่พี้ล่ะมามัดเอาอยู่ร้าน มามัดเอาอยู่ร้าน ลูกน้องอีนางแหม่ม เล่นอยู่ประมาณนี้บัดนี้ จักหน่อยเด็กน้อยก็เปิดเทอมอาทิตย์หน้า วันที่19พะนะ วันที่19เปิดเทอมก็บ่มีผู้มาเสิร์ฟล่ะบักบ่าวเสิร์ฟมันก็สิไปโรงเรียน สิไปโรงเรียนพะนะว่า สิมาทำแต่ตอนบ่าย สิมาทำแต่ตอนบ่ายบักบ่าวเสิร์ฟ งอนก็สิไปโรงเรียน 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 ปลายฟ้ากับพ่อก็มาร้าน เออ
Hey dude, look, look, look. I dare to play this Richardo Infection.
สิถ่ายไอ้ไข่ ไอ้ไข่หลานอยู่มุมนี้มันก็เลยบ่อัน
Richardo. Look, it's
เห็นปานใดอัน
like okay, when you join it, it's gonna be Richardo.
พ่อตู้ไข่บ่หรือเขาก็เอิ้นไอ้ไข่เนาะเบิ่งแหน่หลานมาวาด งอนเฮ็ดจั่งใดสิแจ้งน่ะน้อยมันพรแสงน่ะ
เออไม่รู้อ่ะมันต้องรอให้มืดๆก่อน
นั่นล่ะแล้ววาดแล้วคอนลอนอยู่ไอ้ไข่น่ะเบิ่งแหน่
มืด
มันมืด
ไม่
บ่ ไฟสูงก็บ่มีติไฟสายบ่มาส่องใส่ให้ย่าบ่มีอยู่แม่นบ่
แสงแจ้งไม่ได้
ไม่มี อันล่ะ
You wanna He's Richardo, right?
ไอ้ไข่ ยังว่าไอ้ ไข่เอ้ยซั่นดอกแม่ว่า
Look, look, there's a drawing and you can find it when you go out.
เออมาสิงสถิตอยู่นี่ซะ
There's gonna be Richardo Maybe
อันน่ะ
There's gonna be Richardo coming after.
อันร้านเจ้าพระยารวยลูกค้าเข้าตึมๆร่ำรวย ก็สิอัน
Play Roblox.
ไปบาแก้บาแก้บนเอาอันอิหยังก็เอาอัน กับบรรทัดคือเพิ่นติอิหยังก็ประทัดตัว แม่เห็นเขาเฮ็ดบางแหน่หลานข้อยเปียงมาเฮ็ดงามแท้ แต่ว่ามันย้อนแสงมันเลยบ่เห็นหุ่งน่ะ เอาคุณไข่น่ะไอ้เจ้าคุณไข่เฮาน่ะมันไก่เลาก็มีหั้นเดะสองตัว ไก่เขาก็วาดใส่ให้
Oh, hello, there's a stylus.
ไก่ไอ้ไข่ นั่นแหละ เออนั่นล่ะนั่นแหละ วาดงามหลาย วาดมือเดียวก็แล้วบ้านเมืองเอียงคือเก่งแท้หลานข้อย เออ7 นาทีแล้วก็ท่าเอาบ่าวเสิร์ฟอยู่
Forgot to like.
ไปท่าเอาบ่าวเสิร์ฟ
Forgot to tie.
เอาเด้ออกมาแล้ว งอนเอ้ยงอนมาทำท่าเอิ้นเลาเด้อแม่สิเอาเลาเข้าอั่นบ่นั่นอันเอิ้นเลาเว้าซื่อๆอั่นมานี่ว่าจั่งซี้อันเอิ้นชื่อเลาแล้วมานี่เลาแม่ เออควักเลามาควักเลามาแม่สิถ่ายเอาเลา ไม่ควักเลามามานี่เข้าครัวมานี่มันสิเอิ้นมีแนวใส่ <laughs> นั่นน่ะบ่าวเสิร์ฟน่ะคาราบาวพู้นน่ะผู้บักใหญ่เกิดก่อนไอ้กอดก่อนเธอเท่าใดก็หายได้ลูกละ
Hi, say hi.
เออ เพื่อนเพื่อน <laughs> บ่าวเสิร์ฟเพิ่นน่ะผู้บักใหญ่เออ เพิ่นฮัลโหลเพิ่นเว้าเป็นเกิดก่อนเธอเท่าใดก็งอน
เออ2 ปี
โอ้ เกิด
Wait, did you actually draw Sasuke?
2 ปีปานนั้นติล่ะเกิดก่อนไอ้ งอน 2 ปี
Let me see all your drawings.
เกิดก่อนพี่พอ เพียง 2 ปี
These are like the one that I started first.
เออพุ่น น่ะเพื่อนๆที่
Okay, show me the first one you did.
พอท่านได้เห็น นี่หลานข่อยก็เฮ็ด
First,
นี่หลานยายก็เฮ็ดวาดเอาเทวดา ผู้หญิงกับ เท
yeah, first I started drawing.
วดาผู้หญิงกับเทวดาผู้ชาย
Yep, this is the first one I
เออ นี่หลานข่อยก็เฮ็ด แก่กันเงินแก่กันทองเด้อคุณเงินคุณทองมาเต็มแก่กันแท้
Sasuke is like the best, I swear, Sasuke.
แก่ กันอันบักใหญ่
I started drawing like
นั่นล่ะ
movies or like you know the city
Let me see Sensu.
แก่กันอันบักใหญ่ ดอกไม้
Better when I draw it in class I go back.
นั่นล่ะ
What?
แทนเอ้ยยายจัดให้แล้วลูก จะ10 นาที เธอบอกยายแล้ว ถ่ายสัก10 นาทีแล้วยายไปถ่ายไอ้
Looking good.
ครัวให้ดูวันนี้
Okay, show me that tattoo.
ครัวก็ถ่ายหลายครั้งแล้วล่ะ ครัวก็ได้ เพื่อนๆเอ้ยถ้าเห็นก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายเด้อ นี่ดิ ผู้เป็นเจ้าของเนี่ย <laughs> ผู้เป็นเด็กน้อยเขาก็เล่นเกมเฉยผู้ละกันเขาบ่มีอันลูกค้า ผู้เป็นเจ้าของก็บ่อึดแต่แนวเฮ็ดแล้ว คือเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สะตัวกันเอิ้นมาเฮ็ดพุ่นละเขาก็จังมาดอกเขาบ่จัก หยังอันใดขาดอันใดเกิน เขาบ่รู้จักเด็กน้อย อันละ เพื่อนๆที่อันมาใหม่ก็สิบ่รู้จักสิถ่ายให้เบิ่ง คันเห็นก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายแด่บัดท่า <laughs> อันดังคือ <laughs> เพิ่นเฮ็ดคือเพิ่นเฮ็ดใน YouTube นี่ร้านเจ้าพระยา เจ้าพระยาไทยคูณสี่เฮา ยายก็เลยรีวิวตาม ที่ร้านขอ โอ้เจ็บแขนแล้วล่ะนั่นล่ะเขาสิเฮ็ดอันนั้นซอส เขาสิเฮ็ดหยังบุละ นั่นนี่โน่น ล่ะเอาเข้านิดนึงเจ้าของ นั่นล่ะ เข้านิดนึง11 นาทีแล้ว นี่มองห้องเก็บของ ห้องนึงก็อยู่ทั้งพุ่นล่ะเก็บของอันนี้เก็บของน้ำปูน้ำปลาเล็กๆน้อยๆ ห้องนึงอยู่ด้านห้องน้ำพุ่นเลยบ่ได้เข้าไปใช้ ล่ะ เน้นความสะอาด เน้นความสะอาดเรียบร้อยอันผู้นี้นาง อันนี้ ยายบุญเมืองนี่เรามักทำความสะอาดนะเรา เน้นความสะอาด ความสะอาดเรียบร้อย นี่อันหม่องนั่งเล่านะ <laughs> เพื่อนๆหม่องนั่งเล่าเราก็นั่งอยู่นี่ จิบกาแฟอยู่นี่กินอยู่นี่เฮ็ดอยู่นี่มีห้องน้ำนึง พัดลมกันฮ้อนก็เปิด กันดอกอันเดียว นี่ล่ะ เพื่อนๆเน้นความสะอาดร้านเราน่ะเน้นความสะอาด สะอาดที่สุด ดูดีที่สุด นะ เท่านี้ก่อนเด้อเพื่อนๆบาย